สวัสดีค่ะทุกคน
อืม
อันนี้ก็คือเจ๊ส้มพามาดูแม่เนาะ มันจะมีเดี๋ยววันอาทิตย์นี้จะมีเทศกาลอะไรนะแม่
ศาสตร์จีน
อ๋อศาสตร์จีนนะคะ ก็จะเป็นแบบ เขาเรียกว่ามันเป็นขนบธรรมเนียมหรือว่า
ของศาสตร์จีนคนจีนนะ
คนจีนเนาะ เราก็จะมีการไหว้นะ บ้านเราก็
ไหว้บรรพบุรุษนะ
ไหว้บรรพบุรุษกันนะคะ อันนี้แม่ก็จะทำการ
นึ่
เตรียม
นึ่งไก่
นึ่งไก่ไว้
ไก่ เตรียมหมูฝั่งนั้น
แม่ทำไมแม่ถึงใส่ เกลือลงไปตัวไก่เยอะจัง
ไม่เยอะหรอกของไก่ไม่ใหญ่
ไก่ตัวใหญ่
ธรรมดามันก็ช้อนหนึ่งทีนี้มันไก่ตัวใหญ่ไงพอมันเนื้อมันจะกระซุกกระชุก
แล้วถ้าเราใส่เกลือลงไป
แล้วก็ข้าง
ในตัวไก่มันช่วยเรื่องอะไรอะแม่
มาช่วยเรื่องไม่ให้มัน มีกลิ่นไม่ให้มันไอ้นี่ชุ มัน ถ้าเราไม่มีไอ้นี่นะถ้าไว้แล้วก็มันจะกินไอ้ตุตุออกมา
อ๋อ มันจะมีกลิ่นตู
เออกินออกมา
ไม่น่าเราเวลาเราไปซื้อเขากินนะแม่
แล้วเนื้อมันก็จะนุ่มด้วยเกลือมันออกไปแบบมันเนี้ย
เออ ใช่ แม่เขานึ่งแล้วมันเนื้อมันอร่อยนะทุกคน
เนื้อมันจะนุ่ม นุ่ม เนื้อมัน
เนื้อมันจะไม่ซุยนะแม่เนาะเวลาแม่นึ่งมา
เออ ไม่ตุยแล้วมันจะไม่เฉยๆมันจะออกเค็มนิดๆมันจะชวนมัน
ใช่อร่อยดีเค็มนิด
ไม่เลี่ยนไม่เลี่ยน เนี่ย เกลือนี่ เนื้อมันจะนุ่ม
ๆค่ะ ใส่เกลือลงไป แม่ใส่เกลือลงไปในตัวมันเลยใช่ไหม
ในตัวข้างในเนี่ยในโพรงอะเนี่ย
ที่จุดเดียวเลยใช่ไหมไม่ต้องไม่
ที่ จุดเดียวเลยเดี๋ยวมันก็ซึมไปเอง
จ้ะ
เออ เดี๋ยวมันก็ซึมไปในเส้นอย่างกับเราเนี่ยกินเข้าไปเดี๋ยวมันก็ซึมตามเส้นเลือด
จ้ะ นึ่งนานไหมแม่
นี่ก็ ดูว่ามันต้องสุกนะทุกวันอีกเลย
ก็คือแม่ก็จะคอยหมั่นดูเหมือนกันเนาะ
มันเคยดูนะว่ามันไอ้นี่ เอาตะเกียบแทงไปถ้ามันตะเกียบแทงไปปุ๊ถึง กลางๆได้เลยถ้ายังไม่สุก มันจะกระฉูดมาเลือด
อ๋อ โอเค
มันจะมีเลือดกระฉูดขึ้นมา เลือดยัง
หืม
คือกินยากกินยาก
ควันเดียวกับที่หนูเป่าเมื่อกี้เลย
ต้องนึ่งแบบนี้เหรอแม่ ทำไมแม่ไม่ใช้ซึ้งนึ่งทั่วไปอ่ะ
ไม่ได้เอามาที่อยู่โน่นเลยเอานี่แหละนี่ก็ได้ทีแรกก็ใช้อย่างนี้แหละ
แต่ว่าตัวใหญ่มันใช้แบบนี้มันสะดวกดีนะแม่เนาะ
มันได้ทั้งนั้นแหละมันอยู่งั้นแหละ ไปเลย
ย่าไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อนอ่ะ ทำแต่ไม่ร้อนอ่ะ ทำแต่ร้อนไม่เป็นอ่ะ
วางลงไปเลย
ไหนนะวางได้
แล้วก็หมู มีหมูด้วย
นี่ก็หมู
หมูชิ้นนะแม่เหรอ
ชิ้นเลย ชิ้นเลย ชิ้นกับข้าวต้ม ครบยัง เรียบร้อย นึ่งเขาเวลาที่ชั่วโมงไม่รู้ เป็นชั่วโมงอะ สะดวกทุกอย่างน้ำแน้ำสัก
เตรียมอะไรอะแม่ แม่เตรียมอะไรเอ่ย
เตรียมธูป
โอ้ธูป
ปัก ธูปปักไว้ว่าเราจะได้รู้ว่า เขาหมดธูป ถ้าตัวนึงถ้าธูปต้นเดียวถ้าเขาสุกง่ายมันก็สุกทีนี้ตัวมันใหญ่มันสุกคงจะไม่ง่ายอ่ะ
แต่ว่าแม่ก็ยึดธูปไว้ก่อนเนาะ
คือธูปถ้าธูปหมดดอกมันจะ สุกไง เออ
ให้ยึดไว้เลยถ้าหนึ่งดอกนี่มีความเป็นไปได้สุกเนาะ
เป็นว่าของสุก สุก
แต่ว่าแม่ต้องเช็คอีกทีนึงใช่ไหมแม่พูดถึงอ่ะ
ต้องเช็คตัวมันว่าทางนี้ว่ามันจะสุกหรือไม่สุกตัวมันใหญ่อ่ะ
โอเคใช่ตัวมันใหญ่ด้วย
ตัวมันใหญ่ ทุกทีตัวมันไม่ใหญ่ <laughs> วันนี้ไปเจอไม่มีตัวเล็ก
ไหน
แอบดูไม่ต้องเขาออก
เสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวถ่ายไม่ทัน แม่สรุปไอ้หมดไปกี่ธูปจ๊ะเนี่ย
ทูบครึ่งอ่ะ
ธูปครึ่งเนาะ
ทูบครึ่ง
สุกหอมมากเลยทุกคน
หอม สุกมาก
ขออภัยด้วย
ไอ้ตอนทูบเดียว
เดี๋ยวถ่ายไม่ทันใส่ถุงเรียบร้อยแล้วทุกคนค่ะ
เอาไปแย่ดูอ้าวเลือดยังแดงอยู่